ยิงเอเรียลเชฟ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 
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ว้ายโอ้ยมันนะ เรียบร้อย ครับผมเจอกันครับสำหรับช่วงที่2ครับ ครับ มื้อนี้ผมสิพามาลองว่าวนะครับ ว่าวสองห้องครับหรือว่าธนูครับโตใหม่ครับผม ที่ผมเพิ่งเฮ็ดแล้วนะครับเนาะของวันที่17กุมภาพันธ์ครับ64เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ พอดีพี่น้องเพิ่นขอมาว่าขอดันปีกแข็งครับผมเดี๋ยว มาเบิ่งครับผม นี่กำลังสิไปปล่อยนะครับบ้านนี้ ครับผม บองเก้าครับ เดี๋ยว จะ ขึ้นบ่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ หางนี่ก็ค่อนข้างยาวครับใส่ข้างละ6เลยครับเทปยิบซ้ำครับผม ครับนี่ก็กำลังสิมาฮอดสถานที่ที่ ปล่อยว่าวครับโอ้ยเป็นว่าทางหนูเนาะ ครับเป็นคลองเลยครับอากาศก็ดีครับสังเกตเมืองทงครับผม ลมพัดว่อยๆเลยครับแต่ลมบนน่าจะบ่ค่อยมีครับตอนนี้ครับมาฮอดสถานที่จะปล่อยแล้วครับ
เอา
ครับผมครับตอนนี้กะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับตัววาวครับ นี่ครับตัววาวครับ ขึ้นครับแต่ลมบนเริ่มบ่ค่อยดีปานใดครับลมบนเริ่มสิเบิดแล้วครับ ครับ นี่ครับสภาพตัววาวเฮาครับก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนนี้จะอยู่ประมาณสัก 8:30ครับ ลมบนจากผมว่าจุฬาลงตัวหนึ่งเมื่อกี้ลมบนอยู่ ลมบนก็เริ่มเบิดครับ ตอนนี้มีลมลางครับลมลางมีนะครับเนาะ ครับแต่ลมบนเริ่มเบิดแล้วครับถอยมาเป็นลมลางครับผม นี่ครับสีเกียรติรับเชิญครับเพิ่นสิสาวาวลงให้ชมนะครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันครับว่า สิจับเข้าได้บ่มีความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
100%
โอ้ย100ครับ เดี๋ยวมาติดตามครับเพิ่นว่า 100% ไป บ่เป็นหยังครับเหตุผลก็คือว่าเป็นหยังคืออยากให้เพิ่นเอาสาวลงครับเพิ่นมักสาวครับผม เนาะสาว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 สะเอวเยอะๆ <laughs> ครับ นี่ครับตัววาว ครับตัวสีแดงครับ สำหรับวาวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลจะแบ่งให้พี่น้องทั้งจังหวัด มหาสารคามครับอำเภอวาปีปทุมครับผม แบ่งให้อ้ายชายเพิ่นไปเล่นครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กองช่างอยู่ องค์การบริหารส่วนตำบลอะไรสักอย่างครับผมจำไม่ได้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับ ลมค่อนข้างดีครับมื้อนี้ ครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ครับโอ้เบา ครับ ครับเดี๋ยวกะว่ามันสิเลยหัวมันก็ปล่อยมันถอยลงจังหน่อยอย่าให้มันเลยหัว เดี๋ยวมาติดตามครับผมบอกครับ เทคนิคง่ายๆครับเพราะว่าเพิ่นบ่เคยสาวาวลงแต่เพิ่นมีความมั่นใจอยู่ 100% ครับว่าเพิ่นจะจับเข้าวาวตัวนี้ให้ได้ครับ ครับ เดี๋ยวมาติดตามครับผม ครับ คิดในใจถือว่าแข็งเด้อ ได้บ่ โอ้นิ่มนวลครับบ้า มีความเยือกเย็นครับผม ดึงมาดึงมาดึงมา <laughs> นี่ครับโอ้พี่น้อง ปะโถ มั่นใจดีสมคำมั่นใจ 100% ครับพี่น้อง นี่ครับ มึงครับ สุดยอดครับผม ขึ้นดีครับว่าวตัวนี้ขึ้นดีเลยครับ ผมก็ลองก็เอาลงนะครับเนาะ ครับก็ถือว่าผ่านครับว่าวบ่เอียงครับ ครับผม ต้องฝากถึงพี่น้องให้แหน่ คลิปนี้
ไปถึงพี่น้อง
ความรู้สึกเป็นจั่งใดคลิปนี้ เอาว่าวลงตัวนี้ ความรู้สึกเป็นจั่งใดง่ายบ่เอาลง
เอาก็ง่าย
ง่ายบ่ บ่ มักว่าวตัวนี้ย้อน มักว่าวตัวนี้บ่
มาอยู่ไสนี่
บ่
พี่น้องทางไหนนี่
ให้เอ้ยส่งให้พี่น้องทั้งมหาสารคามครับ โอเคครับ โอเคครับสำหรับว่าวตัวนี้นะครับเนาะ ไผมักเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลคนตัวน้อยๆหน้าตาดำๆนี่เด้อครับหน้าตาขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายสักหนึ่งกำลังใจหน่อยนะครับ ในการเฮ็ดคลิปนี้ครับผม เจอกันใหม่ครับมื้อนี้ก็วันที่ 17 ครับกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะครับเนาะ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีความสุขความเจริญครับผม เจอกันใหม่ครับมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ